เครื่องชาร์จมีใช่ไหม เปิดดูมีตัวไหนที่มันชาร์จได้สองสองสองอันพร้อมกันน่ะ
โอ้ยมันไว้โจ้
มัน record อยู่แล้วนี่พี่มันขึ้นไฟกระพริบอยู่นี่
ยกเว้นตัวเขียวนั่น มีอย่างอื่นไหม ชาร์จไฟบ้าน หกอันไปเจ็ดอันแล้วสิบหกตัวเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้เบสความตึงกำลังสวย
โอ้มันไว้โจ้ใช้ได้
เหรอ อ๋ออ๋อนี่กลับมาบ้านแล้วเหรอ
ขอขอนั่นหน่อยเด็
โอ้ปิด
เอาเอาเลย
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอเคโอเค แล้วพรุ่งนี้
บนซ้ายไง
อันไหนอันไหนมาดูหน่อยเลย
การสั้นบนซ้าย
อันนี้เหรออันนี้ป่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนคุณหน่อยไปดูเครื่องชาร์จ
เออนั่นแหละนิ้วกลางเคลียร์อยู่
นะได้ได้
หางแม่งไม่มีหนีเลยอ่ะ โอ้โห
เฮ้ยเร็วนะคุณตี้
เร็วมาใช้ได้พอดี โอ้โหมันว่ะ
ไปไหนเนี่ยตามไม่ทันเลย
ไม่ล็อกดีนะ
เห็นไหมว่าดูถูกเจ็ดแปดศูนย์
แรงนะมอเตอร์มันแรง ดูดิมันโบกแรงมากเลยน่ะ
โอ้โห พอละพอละมือสั่น
<laughs> มีใครเล่นมือไม่สั่นมีไหม
โอ้โหโจ้แม่งมันอ่ะ
เฮ้ย